ช่วงสาระน่ารู้มอบให้คุณมอบให้คุณมอบให้คุณ สำหรับช่วงสาระน่ารู้มอบให้คุณนะครับวันนี้นะครับมีเรื่องราวของประโยชน์ของโยเกิร์ตที่คุณควรทานมาฝากกันด้วยนะครับสำหรับนะครับนะประโยชน์ของโยเกิร์ตนะครับนะที่คุณผู้ฟังหลายๆท่านนั้นชอบทานกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะวันนี้เรามีประโยชน์มาฝากกันด้วยนะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับคนที่ท้องเสียเนื่องจากมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่ในลำไส้ครับแต่เชื้อจุลินทรีย์ในโยเกิร์ตเกิดมาเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียชนิดเหลวทั้งหลายนี้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นการกินโยเกิร์ตจึงทำให้อาการท้องเสียของคุณทุเลาได้อย่างรวดเร็วทำให้ถ่ายน้อยลงหรือหยุดถ่ายได้นะครับข้อสองครับโยเกิร์ตมีไขมันชื่อคอนจูเกสเตอร์นะครับไรโนเรอิกสามารถช่วยป้องกันโรคหัวใจได้นะครับข้อที่สามครับโยเกิร์ตไขมันต่ำหนึ่งถ้วยมีสารอาหารถึงสิบเอ็ดชนิดและแต่ละชนิดเป็นสารอาหารที่สำคัญสำหรับร่างกายทั้งนั้นเลยนะครับอย่างไอโอดีนแคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามิน บี สอง โปรตีนวิตามิน บี สิบสอง ทริปโทเฟนนะครับโพแทสเซียมโมลิบเดมเนมแล้วก็สังกะสีรวมถึงวิตามิน บี ห้า ฉะนั้นคนที่กินโยเกิร์ตเป็นประจำจึงได้อายุยืนแถมแข็งแรงด้วยนะครับข้อที่สี่ครับถึงแม้โยเกิร์ตจะทำมาจากนมแต่โยเกิร์ตให้โปรตีนและแคลเซียมสูงกว่านมธรรมดาเพราะลำไส้ของเราย่อยนมไม่ได้แต่สำหรับโยเกิร์ตแล้วนะครับกลับทำให้นะมีการย่อยได้แบบชิวๆเลยทีเดียวนะครับเพราะในโยเกิร์ตมีกรดแลคติกที่จะช่วยย่อยแคลเซียมในเรื่องของ ให้เล็กลงนะครับทำให้ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้นะครับข้อห้าครับจุลินทรีย์ทั่วไปอาจทำให้ร่างกายนะครับนะ ในส่วนของการทำร้ายร่างกายได้นะจุลินทรีย์ทั่วไปแต่แลคโตบาซิลลัสในโยเกิร์ตเป็นจุลินทรีย์ชนิดที่ร่างกายต้องการนะครับมันจะ ไปหยุดการเจริญเติบโตของเชื้อเฮลิโคแบคเตอร์นะครับเอสโพโรไรนะครับที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะรสกรดนะครับแล้วก็การอักเสบของลำไส้แล้วก็ไขข้อได้นะครับแถมยังทำให้ตัวนะครับนะเป็นนักปราบจุลินทรีย์ที่จะทำให้มะเร็งปากมดลูกนะครับช่วงที่มีรอบเดือนผู้หญิงจึงควรทานโยเกิร์ตเป็นประจำได้เลยนะครับข้อที่หกครับแคลเซียมสูงที่ได้จากโยเกิร์ตจะทำให้เป็น สาวหรือหนุ่มกระดูกเหล็กนะครับช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนความดันสูงมะเร็งลำไส้และก็ยังกระตุ้นระบบเผาผลาญทำให้คุณผอมเองโดยไม่ต้องเหนื่อยเลยนะครับและก็ข้อที่เจ็ดครับทำให้ปากสะอาดนะครับกำราบกลิ่นปากและก็โรคเหงือกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับข้อสุดท้ายข้อที่แปดครับเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายเพราะแบคทีเรียในโยเกิร์ตทำให้ร่างกายสังเคราะห์วิตามินเค และ บี ในลำไส้ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือประโยชน์ต่างๆของโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยเท่านั้นนะคุณฟังนะขอบคุณสำหรับนะครับสาระน่ารู้ดีๆ ดอท คอม นะครับที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เราได้นำเสนอแล้วก็นำมาฝากให้กับคุณฟังได้รับฟังกันตรงนี้กับช่วงนี้เลยนะครับสาระน่ารู้มอบให้คุณนะครับในครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ ช่วงสาระน่ารู้มอบให้คุณมอบให้คุณมอบให้คุณ